Orpheus melted the heart of Persephone, but I never had yours. Followed you back to the end of the path, but I never found the door. And you can work to save your love, you can bear it from the earth below, you can work.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ต้นอ้ออยู่ที่หน้าร้าน House of Beer นะคะสำหรับอาณาจักรของนักดื่มเลยทีเดียว แต่ต้นอ้อไม่ได้พาท่านผู้ชมมาดื่มนะคะ พาท่านผู้ชมมาชมบรรยากาศภายในร้านว่าเขาตกแต่งยังไงบ้าง และที่สำคัญนะคะ มาดูเครื่องวัดแอลกอฮอล์กัน ว่าหน้าตาเขาเป็นยังไงสำหรับคนที่ดื่มหนัก ดื่มมากดื่มน้อยนะคะ ว่ามันจะมีตัวอะไรขึ้นยังไง เดี๋ยวตามต้นอ้อไปข้างในกันเลยดีกว่าค่ะ ไปเลยค่ะ
Quietly took to the dark of the day and the hiss of the summer night. The heat of the breeze was a cell block wall, and when I looked, you were out of sight. And you can work to save your love, you can.
ท่านผู้ชมคะ ตอนนี้ต้นอ้ออยู่กับคุณเจมส์ค่ะ เดี๋ยวสวัสดีคุณเจมส์ก่อน สวัสดีค่ะ คุณเจมส์ค่ะช่วยแนะนำหน่อยค่ะว่าคุณเจมส์ทำตำแหน่งอะไรของที่นี่คะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม ผมชื่อเจมส์แม็กกี้นะครับเอ่อผมดูแลแบรนด์นะครับ branding ของ Hops นะครับผม
อืม แล้วบรรยากาศภายในร้านของเรานี่ตกแต่งประมาณไหนเอ่ย
ก็จริงๆเอ่อมันมีทั้งหมด เจ็ด สาขาเนาะทุกสาขาจะมีความแตกต่างกันหมดนะฮะแต่
ค่ะแนะนำเลยค่ะ
เฉพาะนวมินทร์ใช่มันจะออกบรรยากาศ
อย่างสาขานี้อ่าสาขานี้นวมินทร์ก่อน ค่ะ
ชิลๆสบายๆมันกึ่งยุโรปนิดๆ
ชิลๆสบาย
แต่ไม่มากนัก ก็
ๆ ค่ะ
modern ผสมความเป็นคลาสสิกนิดนึงครับผม
อืม ถ้าชอบแบบนี้ก็ต้องมา มาที่นี่นะคะ ทั้งหมดมีทั้งหมด เจ็ด สาขานะคะท่านผู้ชมก็สามารถมาได้ แล้วเวลาเปิดปิดของฮัทที่นี่อะคะ เปิดกี่โมงเอ่ยของฮอป
อ่าส่วนใหญ่ก็เปิด สิบเอ็ดโมงเช้านะครับถึงประมาณเที่ยงคืน
โอ้ยสิบเอ็ดโมงก็มาได้แล้วเหรอ
ครับแต่สาขานวมินทร์เนี่ยเปิดสี่โมงเย็นครับผม
อ๋อ สี่โมงเย็นส่วนใหญ่คนจะเยอะประมาณกี่โมงคะ
ครับ ก็ จะ peak ๆอยู่ประมาณสองทุ่มฮะ ส่วนมากลูกค้าจะมาทานข้าวกันมื้อเย็นกันอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม มื้อ มื้อเย็น แล้วถ้าสมมุตินักดื่มอะคะ
นักดื่มก็อยู่ยาวถึงประมาณเที่ยงคืนนะฮะ
ใช
ครับผม่
เพราะว่าที่นี่ก็มีที่จอดรถเยอะด้วย
ครับ
หาง่ายค่ะ ตรงนี้สถานที่ตั้งอยู่ตรงไหนคะ พี่เจมส์คะ
อ่า อยู่ในเวิร์ก Festival Walk นะครับผม
ค่ะ
ครับ
อยู่แถวเกษตรนวมินทร์เนาะ
ครับเกษตร
ถ้ามาก็ไม่ยาก จริงๆมีหลายสาขานะ
อือฮึ
ที่นี่ก็อยู่ตรงถนนเกษตรนวมินทร์
ครับ
ถ้ามาได้ก็มา แล้วก็มีตรง ตรงไหนอีกมั่งคะ ลองแนะนำหน่อย
อ๋อ มีทองหล่อนะครับอารีอย่างเช่นอารีสัมพันธ์สิบเอ็ดนะครับอ่าอารีตรงลาวิลล่า
ค่ะ อ๋อ
อ่าพระรามสาม
ค่ะ
อ่าจริงๆเข้าไปดูใน Facebook ก็ได้ครับ ก็ดับเบิลยู
ค่ะ
ดับเบิลยู ดอท เฟซบุ๊ก hops thailand นะครับ
อ่าให้เบอร์ไว้เลยเผื่อเผื่อท่านผู้ชมอยากได้เดี๋ยวให้เบอร์ข้างล่างนะคะอ่าติดต่ออีกทีหนึ่งและที่สำคัญค่ะท่านผู้ชมค่ะร้านนี้ไม่ได้มีดีแค่ร้านอย่างเดียววิวดีอย่างเดียวและอาหารอร่อยอย่างเดียวที่สำคัญอยู่หลังต้นอ้อค่ะนี่คือเครื่องวัดแอลกอฮอล์นะคะท่านผู้ชมสังเกตได้เลยคุณเจมส์ค่ะต้นอ้อไม่เข้าใจอ่ะหลายๆคนที่แบบมาร้านนี้เขาบอกว่าถ้าดื่มไปเยอะเนี่ยมันจะมีระดับในการวัดเหรอคะตัวนี้ได้มายังไงอะไรยังไงคะเนี่ย
<laughs> ก็ได้ก็ได้ ก็ มันมันมาเพราะว่าโอเคเรามีหลายสโลแกนนะครับ เรามี
ค่ะ
uh, culture to discover อ่า
อือฮึ
แล้วก็ conscious drinking culture
ค่ะ
มันคืออะไร มันคือวัฒนธรรมในการกินดื่มแบบแบบ
แบบให้รู้ตัวเองให้รู้ตัวเองใช่ไหมคะ
แบบที่เราคิดอะใช่ใช่คือมากกว่านั้นก็คือเราต้องทานเบียร์คู่กับอาหารประเภทอะไร
ว้า
อ่า
ว
ใช่ก็คือให้เกียรติในสิ่งที่เรา
เรากำ
เราเราทานอยู่อะไรอย่างเงี้ยมันเหมือน
เราทานเราดื่ม
เออเหมือนตอนที่ลูกค้าเขา reward ตัวเองทุกวันหลังจากแบบทำงานมาหนักแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่รับ
ใช ก็รีแลกซ์บ้างอะไรบ้าง
ใช่อันนี้ก็ส่วนหนึ่ง
แล้วนี่คืออะไรยังไงคะช่วยแนะนำหน่อย <chuckles> ค่ะ
มัน <laughs> มันคือ alcohol tester นะครับ ก็สเปคเดียวกับที่ทางคุณตำรวจเขาใช้กันนะฮะ ก็ก่อนกลับบ้านที่เป่าใช่
ที่เป่าที่สมมุติว่า เวลาที่เราไปเจอด่านและหลายๆคนเนี่ยเวลาดื่มหนักเหมือนร้านนี้เวลาอื้อฮือดื่มแต่เราแบบไม่รู้ตัวเองใช่ไหมแต่เครื่องเนี้ยเราจะรู้ตัวเองแล้วว่าเราดื่มขนาดไหนใช่ไหมคะท่านผู้ชม
ใช่ใช่ ก็คือคอยเตือนลูกค้าแบบเผื่อเขาขับรถมาอะไรอย่างเงี้ยครับ
ใช่ไหมอะฮะ ใช่ค่ะแล้วคุณเชมป์ถ้าสมมุติว่าดื่มขนาดไหนคะถึงจะรู้ได้มันจะมีสัญลักษณ์ยังไงบอกบ้างคะตัวเครื่องนี้
อ่ามันจะมีตัวเลขขึ้นมาครับ ก็คือถ้าเลยจุดศูนย์จุดห้าศูนย์
อะฮะ
ดีกรีเนี่ยก็คือไม่ผ่านอะไรอย่างเงี้ยก็คืออาจจะต้องต้องนั่งพักสักแป๊บหนึ่งอะไร
โอ๊ยเครื่องแอ โอ้โฮเครื่องแอลกอฮอล์เครื่องนี้น่าสนใจอยากลองแล้วสิ
จะลองไหมครับ
ว่าเป็นยังไงเอาไหมลองกันเลยดีกว่าค่ะงั้นเดี๋ยวต้นอ้อขอลองอาคุณเจมส์ช่วยแนะนำหน่อยค่ะต้องทำไงคะ
ไป ได้ครับก็
ต้องเสียตังค์ด้วย <chuckles>
ก็ ยี่สิบบาทเองครับ
ยี่สิบบาทนะคะท่านผู้ชมอาต้องทำไงคะหยอดตรงไหนเอ่ย
ครับผม ครับก็หยอดเหรียญตรงนี้
อะฮะหยอดแล้วหยอดไปยี่สิบ
นะครับ แล้วมันจะเขียนว่า warm อยู่
พร้อมพร้อมมีหลอดด้วย
มีมีหลอดด้วย
<chuckles> โอเคแล้วยังไงต่อคะให้ต้นอ้อ
นะครับ ก็ปุ๊บแล้วก็เสียบเข้าไปในอ่านั่นแหละแล้วก็
เป่าที่นี่ เป่าเลยนะท่านผู้ชมดูนะ
เป่าให้มีเสียงอ่าฮะเป่าเป่าอีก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 อ่าจนกว่าเสียงมันจะหมดนั่นแหละ
อาเป่าเสร็จแล้วค่ะ อาเป่าเสร็จแล้วมาดูกันนะคะว่าจะเป็นไง
มันวัดอยู่นะฮะ
ตอนนี้กำลังเครื่องกำลังวัดอยู่ยิ้มเลย
ก็ ยิ้มเลยครับก็ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์
ยิ้มคือ ศูนย์จุดศูนย์ศูนย์แปลว่าต้นอ้อยังไม่เมานะท่านผู้ชมคะถ้าใครที่แบบดื่มแล้วแบบว่าถ้าเมาจะมีอาการอีกแบบหนึ่งเดี๋ยวต้นอ้อเนี่ยจะให้ทีมงานของเรานะคะน้องนาบุญของเรามาเป่าแต่ต้นอ้อบอกคุณอาสันติไว้ว่าต้นอ้อเมาแบบสีแดงเลยแต่จริงๆเราจะแอ๊บไว้ว่าเราเมาแต่จริงๆมีตัวช่วยค่ะแล้วตอนนี้นะคะต้นอ้อก็ขอเชิญน้องนาบุญค่ะทีมงานของต้นอ้อเองนะคะเชิญค่ะ
<laughs>
นี่น้องน้ำบุญนะคะอ่ะมาอยู่ตรงกลางเลย เราจะมาเริ่มเป่ากันเลยค่ะ โอเค
มา
ต้องหยอดเลย
หยอดหยอด
นี่นะคะ ดูว่าเขาจะเมาหรือเปล่าต้นอ้อแอบบอกคุณอาสันติว่าต้นอ้อเมามากแต่นี่ตัวช่วย
โอเคดึงหลอดมาครับ
อ่ะหลอดอันมาเลยค่ะ โอเค
แวบ
ใส่เลย
ใส่เข้าไปในรู
นี่อ่ะเป่าเลย
แล้วเป่าแล้วมันจะมีเสียงนะก็เป่าจนเสียงมันจะหมด
เป่าดังๆเป่าเป่า
นั่น มัน warm อยู่ warm อยู่ warm เป่าสักแป๊บนึงโอเคเป่าเลยครับ
อ่ะพร้อมค่ะ
เป่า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 อย่าหยุดอย่าหยุดอย่าหยุดอ่าโอเค
เป็นไงมั่ง เดี๋ยวสังเกตนะคะ มีตัวแดงอะไรยังไง เฮ้ย เมามาก
ก็
นี่น้องนางบัวไม่ไหวแล้วนะ ต้องไปนั่งพักก่อน อย่างนี้ขับรถกลับบ้านไม่ได้นะ
นะครับ
โอเค ไหวไหม
ไม่ไหวจะฝืน
ไม่ไหวจะฝืนโอเค งั้นเชิญค่ะ นี่คือทีมงานของต้นอ้อยเองนะคะโอ้ยสังเกตค่ะ พี่เจมส์ค่ะ
ก็จริงๆก็ไม่ได้เมามากเท่าไหร่ฮะก็
ก็ถือว่าหน้าแดง
ศูนย์ศูนย์ห้าเกินมา
อย่างนี้ก็
จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์
ไม่ไหวจะเคลียร์นะคะ อ่าโอเค พอดูขนาดนี้แล้วนะคะท่านผู้ชมหลาย ๆ คนที่อยากมานะคะ ต้องมาที่นี่เลยอ่ะให้พี่ช่วยแนะนำและโปรโมทโปรเจกต์หน่อยค่ะ ว่าตอนนี้มีอะไรยังไงบ้างคะ
ครับผมเอ่ออยากจะโปรโมทสาขาใหม่ครับเพิ่งเปิดกันที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับเอ่อในเวิร์เขาชื่อว่า
ค่ะ อืม
Groove นะครับผม
ค่ะ
ที่นั่นก็จะมีพวกร้านอื่นๆก็ระดับเดียวกับ Hops หมดนะครับเป็นที่ชิล
คล้ายๆกัน
hang out ทานข้าวกันนะครับผม
โอเคค่ะ
ก็ ลองไปดูกันครับ
ยินดีเลยค่ะ ยังไงเดี๋ยวจะไปอุดหนุนนะคะ ยังไงวันนี้ขอบคุณคุณเจมส์มากนะคะสวัสดีค่ะ
ครับผมสวัสดีครับ
แล้วเราไปเจอกันในสตูต่อเลยค่ะ ไปเลยค่ะ